ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านขอฝากอุทาหรณ์ไว้ให้กับญาติโยมหน่อยที่กำลังฟังคลิปนี้เนาะแล้วก็อย่าเพิ่งโกรธอาตมานะ มีนางเปรตตนหนึ่งเนี่ยเดินผ่านมาขอส่วนบุญกับพระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านก็เห็นแล้วโอ้โหน่าเวทนาเหลือเกินนางเปรตตนนั้นเนี่ยดูซูบผอมเส้นเอ็นขึ้นดูไม่ได้เลยนะ ไม่มีผ้าได้คลุมกายเลยนะ ถามว่าไปโดนอะไรมาโยมมีกรรมอะไรเปรตตนนั้นก็บอกว่า พ่อแม่โยมก็ดีญาติโยมก็ดีใครก็ดีชวนให้โยมนั้นให้ทาน หรือปฏิบัติธรรมรักษาศีลโยมปฏิเสธทั้งสิ้น จึงเป็นเหตุให้โยมมาเป็นเปรตแบบนี้นี่เห็นไหมไม่ทำบุญก็เป็นเปรตได้นะโยมเอ้ยเป็นอุทาหรณ์นะ นั้นจะทำยังไงดีล่ะอยากให้ท่านได้แผ่ส่วนกุศลให้โยมหน่อย พระสารีบุตรท่านก็ใส่บาตรภิกษุอีกรูปหนึ่ง แล้วก็ถวายผ้าผืนเท่าฝ่ามือให้กับภิกษุรูปนั้นรวมถึงถวายน้ำขันหนึ่งให้กับภิกษุรูปนั้น แล้วก็แผ่อุทิศบุญกุศลนี้ให้กับโยม นางเปรตคนนั้นไป วันรุ่งขึ้นถัดมาท่านก็เห็นกายทิพย์ตรงนั้นทำไมสว่างเสียเหลือเกิน กายทิพย์ตรงนั้นก็มาปรากฏกายหน้าพระสารีบุตรแล้วก็กราบพระสารีบุตรแล้วก็บอกว่าท่านจำโยมไม่ได้เลยโยมคือนางเปรตตนนั้นนั่นเองที่ท่านนั้นได้ถวายข้าวให้กับภิกษุรูปนั้นถวายน้ำถวายผ้า อานิสงส์นั้นที่ท่านแผ่เมตตามันนั้น ข้าวก็ทำให้โยมนั้นผิวพรรณผ่องใสสว่างดังที่ท่านเห็น ผ้าที่ท่านได้ถวายไปแค่ผืนเท่าฝ่ามือทำให้โยมนั้นมีผ้าวิจิตรคลุมกายแล้วก็มีเลือกได้อีกเยอะแยะมากมาย น้ำที่ท่านถวายเป็นขันหนึ่งนั้นเองอานิสงส์ทำให้ โยมนั้นมีสระโบกขรณีลึกแล้วก็เย็นแล้วก็หอมน่าใช้งานนั้น อุทาหรณ์อยากให้โยมได้เห็นว่า นี่ นางเปรตตนนั้นโชคดีที่เจอพระสารีบุตร เราเจอใครไหมโยม ไม่เจอใคร บุญที่ทำง่ายๆคืออะไร ทำสมาธิไม่ต้องเสียตังค์5 นาที1 เวลา2 เวลา3 เวลา ไม่ต้องรอใครก็แผ่เมตตาใช่ไหม โยมจะมาติดต่อใครวันหนึ่งต้องตายไปนะวิดีโอคอลมาเหรอมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นแล้วถ้ามีแรงตั้งแต่ตอนนี้จงมีแรงแล้วแปลงเป็นบุญเสีย นึกพุทโธพุทโธ5 นาที1 เวลา2 เวลา3 เวลานั่นแหละเท่านี้แหละก็เพียงพอแล้วได้บุญแล้ววันที่ไม่ขาดทุนคือวันที่เราทำบุญและให้อภัยวันที่เรากำไรคือวันที่เรานั้นตั้งใจทำความดีนะอย่ารอลงมือทำซะแต่วันนี้ทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร